จากตานินตายีสู่ทะเลอันดามันการเดินทางของหยดน้ำ และชีวิตยักษ์ เปิดเรื่องหมอกภูเขา ท่ามกลางหมอกหนาทึบแห่งเทือกเขาตานินตายี คือผืนป่าลี้ลับที่เชื่อมไทยพม่า ป่าที่แทบไม่เปลี่ยนแปลงมานับพันปี ทุกหยดน้ำที่กำเนิดจากยอดเขาที่นี่ จะกลายเป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงทั้งผืนป่า สายน้ำและทะเลอันดามัน ผู้พิทักษ์ป่าสัตว์ใหญ่บนบก ในเงามืดของไผ่และไม้ยืนต้น ยักษ์ใหญ่แห่งป่าตะนินตายียังคงดำรงอยู่ ช้างเอเชียเดินท่ามกลางหมอกยามเช้า ควายป่าลงกินน้ำตามลำห้วย และเสือโคร่งพร้อมเสือดาว ยังคงเป็นผู้ล่าแห่งยอดห่วงโซ่อาหาร พวกมันคือสัญลักษณ์ว่าป่าแห่งนี้ยังมีชีวิต งูจงอางผู้ล่าลึกลับ ใต้ร่มไผ่เขียวขจี งูจงอางผู้ยิ่งใหญ่แห่งงูพิษเฝ้าระวังอาณาเขต มันคือราชันผู้ควบคุมสมดุลของป่า สัตว์นักล่าขนาดเล็กอาจเป็นเหยื่อ แต่บทบาทของมันกลับสำคัญยิ่งในการรักษาสมดุลของห่วงโซ่ สายน้ำที่หล่อเลี้ยง หยดน้ำจากยอดเขารวมตัวเป็นลำธารไหลสู่แม่น้ำสายใหญ่ผ่านป่าทุ่งและหมู่บ้าน ก่อนจะมุ่งหน้าสู่อ่าวมอตมะและทะเลอันดามัน สายน้ำเดียวกันนี้หล่อเลี้ยงทั้งสัตว์ป่าและผู้คน ผู้ล่าแห่งสายน้ำโลมาอิรวดี ที่ปากแม่น้ำโลมาอิรวดีโลดเล่นในสายน้ำพวกมันคือตัวแทนความผูกพันระหว่างแม่น้ำกับทะเล ด้วยรูปร่างน่ารักแต่นิสัยนักล่า โลมาเหล่านี้คือผู้เฝ้าสมดุลของฝูงปลาในเขตปากอ่าว ยักษ์ใหญ่แห่งทะเลวาฬ เมื่อสายน้ำหลอมรวมกับท้องทะเล ยักษ์ใหญ่อย่างวาฬบรูด้า และวาฬหลังค่อมปรากฏขึ้น พวกมันคือหลักฐานว่าหยดน้ำจากภูเขาตานินตายี ไม่ได้เพียงหล่อเลี้ยงป่าแต่ยังหล่อเลี้ยงมหาสมุทร ปิดเรื่อง จากหมอกป่าไผ่สู่คลื่นทะเลอันดามัน การเดินทางของหยดน้ำหนึ่งหยดเชื่อมโยงชีวิตยักษ์ทั้งบนบก ในน้ำและกลางทะเล นี่คือบทกวีของธรรมชาติ ที่สะท้อนว่าทุกชีวิตต่างผูกพันกัน และลมหายใจของเรา ก็พึ่งพาการคงอยู่ของผืนป่าและสายน้ำเช่นกัน
ขอบคุณที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์และรับชมคลิป ขอบคุณครับ